เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWF No Mercy กันนะครับผมนะ มาวันนี้เราจะขออนุญาตเล่นนะครับผมนะการล้างแค้นนะของ Final Boss กันดีกว่านะครับผมนะ The Undertaker ครับเจอกับทางด้านของ The Rock นั่นเองนะ วันนี้ผมจะเล่นเป็นนี่เลย Final Boss นะ ในเกมนี้แกจะเป็นพระเอกนะครับผมนะแต่ว่าในชีวิตจริงตอนนี้นี่เป็น นะ Final Boss เป็นอธรรมที่เรียกว่ามีอำนาจแหละนะครับผมนะจัดการที่ล้างสมองจอห์นซีน่าให้เป็น heel นะฮะแล้วก็ปราบโคดี้โรสนะ เตรียมที่จะเจอกันใน WrestleMania นะครับสำหรับนะจอห์นซีน่ากับโคดี้โรสแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นกันนะ ก็ปีที่แล้วนะครับผมนะ Undertaker โผล่มาเซอร์ไพรส์นะครับจับ chokeslam ใส่ The Rock นะจนทำให้ The Rock นี้หมอบกระแตตุ๋ยไปและทำให้อำนาจนะครับผมนะในการที่นะอำนาจของ Bloodline นี่คือเริ่มจะเสื่อมคลายไปบ้างแล้วนะ หลังจากที่แพ้เสียแชมป์ไปนะสำหรับโรมันเรนแพ้เสียแชมป์ให้กับทางด้านของโคดี้โรสไปนะใน WrestleMania ที่ผ่านมานะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่าแมตช์นี้จะเป็นอย่างไร เสียดายว่านะจริงๆนี่ภาคนี้นี่มันก็ควรที่จะหาทำโคดี้โรสได้แหละแต่ว่า Cross Rhodes นี้จะไม่มีนะถ้า finishing move นะฮะของโคดี้นี่จะไม่มี เหมือนจะมีเป็น Pedigree ไปเลยนะจะ Pedigree ไม่ก็ Cutter เอาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะถ้าอยากดูโคดี้ในเวอร์ชั่นเกมภาคนี้ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้แล้วกันเดี๋ยวเผื่อจะหาทำให้ได้ดูกันนะครับมา The Rock ครับอัด turnbuckle ใส่ Undertaker ก่อนจึ๊บหนึ่งทีเอาโดนรวบหลังคืนมา The Rock รวบหลังกลับเอาโดนจับ Russian leg sweep ลงไปโดย The Undertaker มาจึ๊บหนึ่งทีมาจับเวียงไปเด้งมาหนึ่งเชือกจับมาใส่ fold over DDT The Undertaker เฮ้ยอย่ามายุ่งกับ Final Boss นะ ยังไงจังหวะนี้นี่ just bring it ซะหน่อยเข้ามาเข้ามา ฝั่งนู้นนะขอพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฮะเฮ้ยโดนบันดาลให้ลูกช้างตืบไอ้ Final Boss ซะหน่อยซีฮะ ก็ Undertaker นะครับผมนะ ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ปล้ำแล้วแหละนะครับ เป็น Hall of Fame เนาะนะครับ น่าจะปี 2022 เนาะสำหรับ The Undertaker นะครับผมนะ ภรรยาก็เข้า Hall of Fame ในปีนี้นะสำหรับในส่วนของ Michelle McCool นะ ภรรยาของ The Undertaker นะครับ ก็รอลุ้นกันดีกว่าว่าป๋าแกจะ return มาให้พวกเราได้ดูกันหรือเปล่านะครับผมนะ หรือว่าอย่างไรนะ ก็รอดูรอติดตามกันได้ส่วน The Rock นะ คิดว่าน่าจะมาอีกทีนึงก็นู่นแหละครับผมนะใน WrestleMania 41 นะ อย่างน้อยๆก็มายืนเคียงข้างกับทางด้านของจอห์นซีนานะ ในการที่จะปราบโคดี้โรสนะครับผมเนาะก็เป็นไปได้นะ ก็รอดูกันละกันนะครับสำหรับแมตช์นี้นะ อำนาจของ The Rock นี่มันจะยังอยู่หรือเปล่านะ จริงๆแกเองนี่ก็ เหมือนมีข่าวนะ เหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่า The Rock เนี่ยจะ มีส่วนบทบาทนิดๆหน่อยๆ แค่นั้นเองนะ ก็อยู่ที่ว่าแกจะว่างตอนไหนเพื่อที่จะมาต่อบทอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะแต่ว่าท้ายที่สุด บางคนก็บอกว่ามึงก็ยืนอยู่เฉยๆก็ได้มั้งนะ อยู่เฉยๆก็ได้ The Rock นะ ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายอะไรในช่วงปลายๆนะ คือชอบมายุ่งปลายๆใน WrestleMania นี่2ปีติดแล้วนะสำหรับ The Rock นะ ดีว่าปีที่แล้วกระแสการต่อต้านของโคดี้โรสนี่มันแรงซะเหลือเกินนะ จนทำให้ The Rock นี่คือแบบ กูยอมก็ได้วะนะฮะ แต่ว่า ก็ยังดีครับที่การแบบว่ามีเรื่อง Bloodline Rule อะไรพวกนี้นี่ทำให้โคดี้ดูแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่นะ ตอน Finish Story ได้นะครับ แต่ปีนี้นี่ต้องลุ้นกันแล้วแหละนะว่าจะทำให้จอห์นซีน่านี่เป็นแชมป์โลกสมัยที่ 17 ได้หรือเปล่า จะมีการอะไรต่อมีอะไรหรือเปล่านี่ต้องรอดูกันนะครับ WrestleMania ปีนี้นี่จัดกัน 19-20 เมษาเนาะ นะครับผมนะ2คืนเลยนะครับเผื่อใครที่แบบว่าอยากดูเนาะก็เช้าวันที่ 20 21 นะฮะคืนที่ 2 21 นี่ก็คือเช้าวันจันทร์บ้านเรานะฮะโอ้โหใครที่แบบโอ้สายมวยปล้ำนี่บางทีอาจจะต้องลานะดู WrestleMania ก็เป็นไปได้นะครับส่วนผมนี่น่าจะติดงานแน่ๆแหละนะฮะ ไม่มีเวลาดูแน่ๆแล้ว ก็รอดูย้อนหลังรอดู ไอ้นี่เอานะครับผมนะ spoil เอาแล้วกันนะโอ้จะจุ้งเหรอ The Undertaker clothesline ไม่โดนอีก Undertaker บอกอะไรไอ้นมมานี่จับเวียงไปหนึ่งทีเอาโดน reverse กลับฮะจับมาใส่ back body drop ลงไปโดย Undertaker มาเอาบีบคอเฮ้ยบีบคอเฮ้ย Undertaker บีบคอยังไงโอ้โหเฮ้ย Undertaker นี่ได้เปรียบกว่ากันเยอะนะ เมื่อกี้นี่เหมือนจะได้เปรียบนะสำหรับ The Rock นะ ไปไปมาๆเสียเปรียบซะอย่างนั้น Running DDT ลงไปโดยทางด้านของ Undertaker มาเชือดคอแล้วเฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะโดนเอามานี่จับลากศพ The Rock ขึ้นมาจึ๊บหนึ่งที เสียบเข้าล็อกเลยละกัน Undertaker มาได้เวลาพาไปครับผมนะ การเดินทางครั้งสุดท้าย Last Ride ลงไปเลย Undertaker โกรธกรรมการนับหนึ่งสองยังก่อนเฮ้ย Undertaker บอกอะไรวะ โอ้โห มันยังก่อนเฉยเลยวะเฮ้ย มา Undertaker เฮ้ย เราเล่นเป็น The Rock ไง เพราะฉะนั้นจะมาแพ้เสียหน้าได้ยังไงเอ้ย Samoan Drop ลงไปนี่ท่าประจำตระกูลนะ Undertaker อย่ามายุ่งกับฉันนี่ฉันขอลงไปข้างล่างเวทีก่อนละกัน เอ๊มาเร็วเข้าไม่มาใช่ไหมมา Double Hand Axe ลงไป The Rock Final Boss นะ มาจึ๊บหนึ่งที มานี่เขกระบาลซะหน่อยละกัน อย่ามายุ่งกับ Final Boss เข้าใจไหมนะ The Rock นี่ก็รอดูกันต่อไปนะครับผมนะว่าแมตช์สุดท้ายนะกับความตั้งใจที่เราจะได้เห็นนะ The Rock เจอกับโคดี้ The Rock เจอกับโรมันอะไรพวกเนี้ยเราจะได้เห็นกันหรือเปล่านะครับผมนะ เพราะว่าเอาจริงๆนี่ The Rock ปีนี้นี่ก็ 50 แล้วมั้งนะฮะ The Rock นี่ปีนี้นี่ก็ถือว่าอายุก็เริ่มจะเยอะแล้วแหละนะครับผมแกนี่ก็เรียกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับมาปล้ำได้แบบจริงจังอีกทีเมื่อไหร่นะฮะ ปีที่แล้วก็อย่างที่บอกไปแหละนะแกปล้ำใน WrestleMania นะครับผมนะจับคู่กับโรมันเรนเจอกับโคดี้แล้วก็เซธโรลินส์นะครับ แต่ปีนี้นี่ไม่มีคิวนะ The Rock บอก ปีนี้ฉันไม่มีคิวเว้ย ฉันมีคิวแค่ปรากฏตัวเท่านั้นแหละนะ เผลอๆจะไม่มีด้วยซ้ำนะ เราจะไม่ได้เห็น The Rock ด้วยซ้ำมั้งนะ รอดูกันดีกว่านะอ่ะเด้งมาหนึ่งเชือก The Rock clothesline ใส่ The Undertaker ครับผมนะ Undertaker นี่อาจอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวอาจจะได้กลับมา return กลับมาก็ได้นะ แต่ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร เพราะ Undertaker นี่ช่วงนี้ช่วง WrestleMania Weekend นะครับผมนะ ของ Undertaker นี่ก็จะมีเดี่ยวนะ มีเดี่ยวไมโครโฟนนะ เพื่อที่เรียกว่านะ เรียกว่าก็มีเดี่ยวแหละนะครับผมนะเผื่อไม่แน่เหมือนกันนะว่าแกนี่จะมาโผล่มาให้เซอร์ไพรส์เหมือนปีที่แล้วก็เป็นไปได้นะครับผมนะยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะสำหรับ The Undertaker มาดูแมตช์นี้กันต่อดีกว่า จาก clothesline ไม่โดน Undertaker หลบไปไหนนักหนา มานี่จับเวียงเอาโดน reverse อัด turnbuckle ไป มา Undertaker บอกหันหลังไป มานี่ได้เวลาโชว์ท่าใหญ่ๆซะหน่อยละกันอ่ะนั่งซะ มานี่ Undertaker บอกได้เวลาจับ back superplex ลงไปครับ โดยทางด้านของ Undertaker อุ้ย ใส่ท่าใหญ่ด้วย back superplex ฮะ Undertaker โอ้โห Final Boss ผู้นี้ชักจะหมั่นไส้แล้วนะ ตืบสักทีหนึ่งก่อน ยังไงฮะอันเดอร์เทเกอร์เฮ้ย เดอะร็อกบอกชักจะยังไงยังไงและไอตัวนี้เนี่ยฮะ เราเรียนท่าซะหน่อยละกัน มาเอาโดนเตะ ต่อยนะมานี่จับจึ๊บหนึ่งทีจับเหวี่ยงไป เด้งมา clothesline มันซ้าไม่ร่วงแฮะจึ๊บหนึ่งทีโดนเตะกลับเอายังไงจึ๊บหนึ่งทีก่อนจับเหวี่ยงไป reverse เหมือนกันได้เวลา clothesline ร่วงไปเลย เดอะร็อกบอกมานี่จับได้เวลาทำหมันซะหน่อยละกันนี่เอาเข่ากระแทกที่กล่องดวงใจของอันเดอร์เทเกอร์แต่อันเดอร์เทเกอร์ไม่มีความจุกอะไรแต่อย่างใดฮะ โอ้ยเอาเข่ากระแทกไปตรงนั้นไม่จุกหรอฮะอันเดอร์เทเกอร์บอกไม่จุกโว้ยฮะฉันคือปีศาจฉันไม่มีความเจ็บปวดนะ ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นปีศาจก็จริงนะแต่ว่า มายังไงจังหวะนี้เดอะร็อกบอกไม่สนใจเว้ยอยากตื้อปีศาจมานานแล้วไอ้มาร์คกาลาเวนี่แน่ ตืบสักทีหนึ่งก่อน มาเดอะร็อกวิ่งมา clothesline เอาโดน crossface ฮะโอ้ยแล้วขาติดเชือกเอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วเดอะร็อกบอกมานี่จับจึ๊บหนึ่งทีข่วนหน้าซะหน่อยละกัน แว่นตรงแว่นตาอะไรนี่ไม่หลุดบ้างเลยหรอฮะนี่โอ้ปั้มทีนี่แว่นตาไม่ถอดครับนะ มาเดอะร็อกบอกลงมาตีกันข้างล่างเวทีดีกว่านี่มาเดี๋ยวจะแพ้เขาเอานี่ เขาเอา10เองนะบอกไว้ก่อนนะครับผมนะไม่มี hardcore ไม่มีใดๆทั้งนั้นนะมาได้เวลาจับเอาหัวโขกกับ พื้นเวทีซะหน่อยเอาโดนจับ back suplex ลงไปโดยอันเดอร์เทเกอร์ อันเดอร์เทเกอร์บอกนี่7แล้วกรรมการนับ7แล้วเฮ้ย8แล้วเอาลุกขึ้นมาเร็วเดอะร็อกลุกขึ้นมาอันเดอร์เทเกอร์ขึ้นเวทีไปก่อนแล้วเฮ้ย9แล้วยังไงจังหวะนี้เดอะร็อกเกือบไปเกือบแพ้เขาเอาแล้วจึ๊บหนึ่งทีจึ๊บหนึ่งทีก่อนจับเหวี่ยงไป เด้งมาเฮ้ยจะ big boot นะจะ big boot counter รู้ทันนะจับเหวี่ยงเมื่อกี้วิ่งไม่ตรงเฉยๆแค่นั้นแหละนะอันเดอร์เทเกอร์โอ้โห ไม่งั้นนี่แก อะเอาเท้าประทับหน้าเลยละกันเดอะร็อกโดนอีกแล้วโอ้เดอะร็อกยังไงนี่จังหวะนี้ไหวไหมเดอะร็อกไหวอะเปล่าเดอะร็อกไหวไหมเอาเฮ้ยน้องชายมาเคนมาทำไมเคนมาช่วยเหรอเคนมาช่วยใครเคนมาเอ้าเฮ้ยจัดการอันเดอร์เทเกอร์ซะอย่างนั้นเคนบอกจึ๊บหนึ่งทีมานี่พาทัวร์เลยละกันฮะ Tombstone Piledriver Tombstone Piledriver ลงไปโดยทางด้านของอันเดอร์เทเกอร์ฮะโดนเคนโอ้ย อ้าว แสดงว่านี่โอ้โห คือตอนนั้นนี่เหมือนอันเดอร์เทเกอร์กับเคนนี่จะ เรียกว่าตีกันอยู่นะยังไม่ได้จับคู่ tag team กันนะครับผมนะ มานี่จับมาจับยกขึ้นใส่เป็น facebuster suplex ลงไปมาเดอะร็อกบอกมาเน่แล้วเข้ามายังไงเอาอันเดอร์เทเกอร์เหวี่ยงเคนไปก่อนส่วนเดอะร็อกมานี่บอกได้เวลาแล้วมาพาทัวร์ซะหน่อยจับ Rock Bottom ลงไป มาเคนอ่ะเคนบอกยัง พี่ชายฉันยังไม่สาแก่ใจนะยังไงจังหวะนี้ได้เวลาโอ้โหหักขาซะหน่อยครับผมนะ มาจะร็อกเอจะ People Elbow People Elbow ได้เปล่าฮะ มาถอดสนับก่อน เอ้ยสนับก็ไม่มีนี่หว่า มาเด้งมาเด้งมาหนึ่งเชือก เอ้า เคนจับลุกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย มานี่จับจึ๊บหนึ่งที มาใส่เป็น เป็นทางด้านของ Piledriver นะเมื่อสักครู่นี้ครับผมนะ ยังไงต่อสิฮะ ยังไงมา hip ไอ้ snapmare ลงไปก่อนครับผมนะ ยังไงมาลากศพขึ้นมาอันเดอร์เทเกอร์มัวแต่มึนอยู่เจิบหนึ่งทีมาจับเหวี่ยงไปอีกครั้งหนึ่ง double เป็น double hip attack ฮะเอ้ยเป็นทางด้านของ arm drag ลงไป เอาเดี๋ยวเดี๋ยว Triple H มาจากไหน เอ้ย COO มาจากไหนนี่เฮ้ย COO บอกมานี่ตีกับเดอะร็อกเลยละกัน มาจับยกขึ้นเอาฝั่งนู้น piledriver Tombstone Piledriver ใส่อันเดอร์เทเกอร์อีกแล้ว เอา Triple H มานี่ฮะเฮ้ยแกแทรกแซงฉันอยู่ได้ฮะ มายังเอาโดนจุ้งเหมือนกันเฮ้ยโอ้ย Triple H บอกอะไรฮะเนี่ยเอาฝั่งนู้นก็ Tombstone ไม่พักเลยเฮ้ย Tombstone สามรอบแล้วเนี่ย ยังไง Triple H บอกมานี่แกลงไปซะไปฮะ Final Boss ยังไงเอ็กซ์หนึ่งทีก่อน Hall of Fame ปีนี้นะสำหรับ Triple H นะครับผมนะนี่มาช่วยนะมาช่วย Undertaker เหรอฮะ นี่เข้า Hall of Fame พร้อมกับภรรยาในชีวิตจริงของ The Undertaker นะฮะ แต่ว่าตอนนี้นี่คืออ้าวจะจับกดอะไรเราฮะ ไม่ไม่แมตช์นี้ไม่ใช่ tag team ไม่ใช่อะไร ไม่ฉะนั้นจะมาจับกดอะไรฉันฮะ มาตีกับ Undertaker ต่อดีกว่าข่วนหน้าสักทีนึงก่อน มาจับมาใส่เป็น Sidewalk Slam ฮะฝั่งนู้น ลงไปตีกันข้างล่างไปอย่ามาตีกันตรงนี้ ฉันจะตีกับทางด้านของ Undertaker มานี่จับจึ๊บหนึ่งที มาใส่เป็น เป็นท่าไม้ตายเก่านะเนี่ย Shoulder Breaker ครับ Undertaker โอ้โห โดน The Rock ไป อันนี้อย่างที่บอกไปแหละเมื่อกี้ท่าไม้ตายของ Rocky Maivia นะเมื่อสักครู่นี้ฮะ แต่ว่าปัจจุบันนี้จะเป็นท่าสามัญประจำบ้าน ท่าสามัญธรรมดาไปแล้วนะสำหรับ Shoulder Breaker เมื่อสักครู่นี้ The Rock บอกโอ้โหกูนี่ยังต้องมีท่านี้อยู่อีกเหรอวะเนี่ยจับจึ๊บหนึ่งที Undertaker มาอาตีนยันคอซะหน่อย ฝั่งนู้นโดน Shoulder Breaker เหมือนกันโดยเคน เคนบอกต้องมาช่วย ต้องมาช่วย ช่วยกันฮะ ช่วยกัน เคนต้องมาช่วยกัน Triple H หน่อยอ่ะ Triple H บอกไม่ช่วยหรือเอาไม่มานี่จับยกขึ้นใส่ suplex ซะ Undertaker มาลากศพมันขึ้นมาต่อ The Rock บอกอย่ามายุ่งกับฉัน มานี่จับ beast wristlock คือถ้าเป็นแมตช์ Exhibition เป็นแมตช์ Exhibition ทั่วไปนี่บางทีนี่คือมันจะมีพวกเนี่ยพวกที่แบบว่าเป็นศัตรู คนที่มาสู้กับเรานะฮะ คนที่มาสู้กับเรานี่จะมีมาช่วยอยู่ตลอดนะครับผมนะ ก็เรียกว่าโอ้โหต้องมาช่วยนะ มาช่วยนะไม่คือแบบว่าอย่างไรเดียวมันจะมีแค่แมตช์ รู้สึกว่าจะมีแค่ Iron Man Match นะแมตช์เดียวเท่านั้นและ The Match นี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะมีคนมาช่วยหรือเปล่า แต่ปกติก็จะมีแค่แมตช์ประมาณนี้แหละนะแมตช์ Exhibition ที่มีคนมาช่วยฮะ มาลุกขึ้นมาเร็วเข้า The Rock บอกมาเอ้ยมาลุกขึ้นมาไม่ลุกใช่ไหมมาอัดเสียบเข้าล็อกเลยละกันจังหวะนี้มา The Rock บอกอยากจะ People Elbow ซะหน่อยฮะนี่ มาได้เวลาเด้งอะเด้งมาหนึ่งเชือกอ้าวเอ้ยทำไม่ได้เว้ย เดี๋ยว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 กดไงวะฮะอ่ะขออีกสักทีนึงละกันเมื่อกี้วืดวืด มาขออีกสักดอกนึงละกันใส่ได้ปะเนี่ยฮะ The Rock มาใส่ได้ไหมไม่รู้มาขอเด้งมาหนึ่งเชือกมาจัดการเอา เอ้ยกดไม่เป็นว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะตืบสักทีหนึ่งก่อนละกัน โอ้โหอยากจะ People Elbow ปิดฉากซะหน่อยทำไม่เป็นซะอย่างนั้นมานี่มา The Rock แกเสียเปรียบ เอ้ย The Undertaker แกเสียเปรียบอยู่นะตอนนี้เนี่ยฮะมาโดน Tombstone ของเคนไป3ดอกแล้วมั้งฮะ ยังไงจังหวะนี้เนี่ยฮะ ฝั่ง Triple H เองยังไม่ใส่ finisher กับเราได้นะก็ยังถือว่ายังดีอยู่ครับผมนะ นี่เป็นไงล่ะฮะเฮ้ยอย่ามาแหยมกับ Final Boss เข้าใจไหมฮะ Final Boss คนนี้อยากจะตืบทุกคนฮะอยากจะยึดอำนาจ ฮะยังไงจังหวะนี้จะวิ่งมาโดน Back Body Drop เสยโดย Undertaker โดน The Rock ไปในลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาฮะ ลุกไม่ลุกฮะยังไงเด้งมาหนึ่งเชือกจับจึ๊บเอาวิ่งชนกันซะอย่างนั้นมาจึ๊บหนึ่งทีได้เวลาวิ่งไปก่อนเด้งมาหนึ่งเชือกจับมา Samoan Drop ลงไปโดย Undertaker โดนอีกแล้วท่าประจำตระกูลมาได้เวลาปิดฉากแล้ว มาได้เวลาขอเอาอีกสักทีนึงละกันนะฮะคราวนี้มันต้องได้แล้วแหละมานะ Corporate Elbow ฮะ ถ้าตัวโกงนี่จะเป็น Corporate Elbow นะแต่ถ้าเป็นพระเอกนี่จะเป็น People Elbow นี่เอ้ยใส่เอ้ยระยะห่างไปเกินนะ Undertaker มาขอปิดฉากด้วย Rock Bottom ละกันมานี่จับจึ๊บหนึ่งทีมาได้เวลา Rock Bottom ลงไป เอ้ยมา Undertaker ยอมซะเถอะกรรมการนับ1 2 3เรียบร้อยครับ Undertaker แพ้ไปซะไปฮะ โอ้โห นี่ครับ ผู้ชนะในแมตช์นี้ The Final Boss The Rock นี่ ดูกันอีกทีนึงครับนะ Rock Bottom ของ The Rock ครับผมนะ นี่ชุด 500 ดอลฮะนี่ ปัจจุบันนี้เป็นแขนสั้นไปแล้วนะสำหรับ The Rock นะ ไอชุดเนี้ยนะ Final Boss ฮะออกมาทีไรนี่โอ้โหชุดนี้นี่ สวยสดงดงามจริงๆครับสำหรับ Final Boss ผู้นี้นะ โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับเกมนี้นะ WWF No Mercy นะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นการล้างแค้นของ Final Boss ฮะต่อ The Undertaker ไปนี่ผู้ชนะครับนี่ The Rock ฮะชนะทีก็จะมี cutscene แบบนี้นะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยนะ ช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้กับช่องของเรากันได้นะครับผมนะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ